สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงสินค้า OTOP ของ Thai คุณผู้ชมคงทราบกันนะครับว่าเป็นสินค้าของ Thai ที่มีเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่โดดเด่น แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ และมีความหลากหลายเป็นที่นิยมของผู้ซื้อผู้บริโภคในปัจจุบันครับ ดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์บริการจึงมีนโยบายเร่งส่งเสริมการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสินค้า OTOP โดยผลักดันให้งานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปสู่ชุมชน และเน้นให้มีการใช้ข้อมูลในการทดสอบ จากห้องปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหาสินค้า OTOP และพัฒนาการผลิต การบรรจุภัณฑ์ให้มีคุณภาพความปลอดภัย สามารถยื่นขอการรับรองตามมาตรฐานต่างๆ ได้ ช่วยสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ประกอบการ OTOP ของ Thai และช่วยยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน รวมถึงศักยภาพของการค้าของ Thai ให้สามารถก้าวไปสู่เวทีการค้าโลกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมสินค้า OTOP จึงจำเป็นต้องได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ทั้งมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มาตรฐานอาหารและยา ทั้งนี้เพราะได้รับการรับรองตามมาตรฐานต่างๆ จะเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้า OTOP ที่ทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่น ไว้วางใจ และเกิดการยอมรับ ซึ่งส่งผลให้สินค้า OTOP สามารถจำหน่ายได้มากขึ้น ในราคาที่สูงขึ้น ดังนั้นกรมวิทยาศาสตร์บริการ ในฐานะเป็นห้องปฏิบัติการกลางของประเทศ ที่มุ่งใช้วิทยาศาสตร์ เพื่อการบริการประชาชน จึงริเริ่มก้าวใหม่ของกรมวิทยาศาสตร์บริการ ด้วยการให้นักวิทยาศาสตร์ ออกนอกห้องปฏิบัติการ เพื่อลงพื้นที่สำรวจ รับฟังปัญหา และสุ่มเก็บตัวอย่างสินค้า OTOP มาทดสอบในห้องปฏิบัติการ แล้วนำผลการทดสอบที่ได้มาเป็นโจทย์ในการดำเนินการต่อเนื่อง เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา และพัฒนาสินค้า OTOP อย่างเป็นรูปธรรม ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ เริ่มตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การผลิต การบรรจุ ช่วยให้สินค้ามีคุณภาพ ผ่านการทดสอบ จนสามารถเข้าสู่กระบวนการขอการรับรองได้ โดยขั้นตอนทั้งหมดมีระยะเวลาในการดำเนินงาน ซึ่งดูเหมือนยุ่งยากขึ้น แต่เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะสินค้าต่างๆในปัจจุบันแข่งขันกันที่คุณภาพ ดังนั้นสินค้า OTOP ที่ได้มาตรฐาน มีการรับรองคุณภาพ จะเป็นสินค้าที่จำหน่ายได้ดี และสามารถปรับราคาให้สูงขึ้นได้ และนอกจากนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการยังมีเป้าหมายการดำเนินการที่จะนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถ่ายทอดให้แก่ผู้ประกอบสินค้า OTOP เพื่อให้สามารถส่งสินค้าเข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพและมาตรฐานได้ โดยกลุ่มสินค้า OTOP ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีส่วนช่วยเหลือแก้ปัญหาให้สามารถพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยได้ประกอบด้วย สินค้า OTOP ประเภทอาหารและเครื่องดื่ม มีทั้งอาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูป และเครื่องดื่ม ช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบ การผลิต และการบรรจุภัณฑ์ สินค้า OTOP ประเภทผ้าทอ ช่วยแก้ปัญหาเริ่มตั้งแต่การเลือกเส้นใย สี การฟอกย้อม การทอ ตลอดจนการบำบัดน้ำเสียที่มีปริมาณมากจากการย้อม สินค้า OTOP ประเภทของใช้และของประดับตกแต่ง ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์จักสานจากเสื่อกก ช่วยแก้ปัญหาการเกิดเชื้อรา ผลิตภัณฑ์ตกแต่งเช่น เซรามิก ช่วยแก้ปัญหาการผลิต การออกแบบลวดลาย สินค้า OTOP ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ช่วยแก้ปัญหากระบวนการผลิต เริ่มตั้งแต่สมุนไพรวัตถุดิบที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในท้องถิ่น มาทำเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆ เช่น สบู่ แชมพู น้ำยาล้างจาน และอื่นๆ ให้มีการผลิตที่ถูกต้องตามสุขลักษณะ ทั้งนี้ยังรวมถึงการที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ พัฒนาศักยภาพให้กับห้องปฏิบัติการทดสอบของหน่วยงานภาครัฐ ให้ได้การรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เพื่อรองรับการให้บริการทดสอบสินค้า OTOP และสินค้าอื่นๆ ในพื้นที่ครอบคลุมใน สี่ ภูมิภาค ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้โดยผลการทดสอบที่จะได้จะเป็นข้อมูลในการยกระดับคุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้า โดยไม่เพิ่มภาระค่าใช้จ่าย ให้แก่ผู้ประกอบการ เป็นการช่วยเสริมสร้างคุณค่า และเพิ่มมูลค่าของสินค้า OTOP ให้เป็นแหล่งรายได้ และความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ขั้นตอนยกระดับสินค้า OTOP ลงพื้นที่พบผู้ประกอบการ สำรวจปัญหาและสุ่มตัวอย่างนำมาทดสอบในห้องปฏิบัติการ พัฒนาคุณภาพและความปลอดภัย โดยใช้ข้อมูลจากผลทดสอบจากห้องปฏิบัติการ ทดสอบสินค้าที่พัฒนาแล้วซ้ำอีกครั้ง ส่งสินค้ายื่นขอการรับรอง กรมวิทยาศาสตร์บริการ มุ่งพัฒนายกระดับคุณภาพ และความปลอดภัยสินค้า Thai เสริมสร้างเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน